มาชมกันต่อครับ MAXDAILY ผมอยู่กับน้องเต็ปนะครับ แล้วก็คุณเอ็ม อรรถพลครับ
ใช่แล้ว
ปีนี้กำลังจะเป็นสุดยอดแชมป์ของประเทศไทย
ครับ <laughs> อย่าเพิ่งพูดดีกว่า
อย่าพูดเลยเดี๋ยวขออภัยอย่างเหลือสนามเพราะอะไรมันก็เป็นไปได้
เหลืออีกสนามหนึ่ง เหลืออีกสนามหนึ่ง
คือในการแข่งขันเนี่ยมันแพ้น็อกเอาท์สมมุติคุณ
เออ
ครับ
น็อกอ่อนก็ไม่ได้
ครับใช่
หรือคนที่ได้ที่สองน็อกอ่อนคุณไม่ต้องเหนื่อย
ใช่ครับ
อืม
มันรูปแบบเป็นไงครับเนี่ย
ก็คือ การแข่ง drift เนี่ย
อืม
จะมีรอบ qualify ก่อน
ใช่
สมมติ100 คนเนี่ยจะ qualify คัดเหลือแค่32
ครับ ครับ
แล้วก็มาจัดอันดับ
เข้ารอ
1เจอ32เหมือนฟุตบอลนะครับอันดับ 1เจอ32
อืม อืม
แล้วก็
จัดสาย
จัดสายแข่งแบ่งซ้ายขวา
อืม
พอแบ่งซ้ายขวาเสร็จปุ๊บ แข่งเป็นคู่ครับ
แพ้น็อกเอาท์
อืม
battle ก็แพ้น็อกเอาท์เข้ารอบจนที่เหลือที่1ที่สุดท้าย
เพราะฉะนั้นคุณแพ้ไม่ได้ถึงจะเป็นแชมป์แต่ละสนาม
ปีนี้ผมได้แชมป์มา2สนามเป็น
อืม
double แชมป์จากสนามที่แล้วเนี่ยที่สงขลา
อืม
ได้แชมป์มาแล้วก็สนามล่าสุดที่โบนันซ่าได้แชมป์มา
อืม
ตกลงภาคเหนือจะไม่ได้แชมป์ใช่ไหมบ้านตัวเอง
ปีนี้ยังไม่ได้แข่งเหนือครับแต่เคยไปเชียงใหม่ยังไม่เคยได้ถ้วยที่เชียงใหม่เลยใช่ครับ
ใช่ไหม มันเป็นอาหารอย่างหนึ่งเวลาแข่งในบ้านเนี่ยมันกดดัน มันอยากจะได้แชมป์ไง
ใช่ใช่ใช่
นักกีฬาทุกคนน่ะเวลาแข่งในบ้านแล้วแบบ
ใช่ครับ
อยากจะได้แชมป์มันพยายามมากเกินไปอ่ะ
ใช่ครับหลังๆต้องห้ามตัวเองว่าต้องมีสมาธิอย่ากดดันอย่าใส่เกินร้อยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ สนามสุดท้ายเนี่ยจะไปสนามไปตัดสิน
ครับ
ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล
ที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เมื่อไหร่ฮะ
น่าจะประมาณ ตอนนี้เขาเลื่อนไปเป็นมกรา
อืม
ก็คือข้ามไปปีหน้า
ครับเพราะช่วงท้ายปีตารางการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตมันเยอะ
ครับ แน่น
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ต้องมีคือผมอาจจะต้องไปแข่งที่ญี่ปุ่นด้วยในเดือนธันวานี้
ครับ
ครับ
คือเป็นทีมของญี่ปุ่นเป็นทีม ISR
มือไม่แข็งเหรอญี่ปุ่นเดือนธันวา
ครับ
ฮะ
ขนาดปีก่อนหน้านู้นผมเคยไปมาทั้งเดือนพฤศจิกาบ้างตุลาบ้าง
อืม
คือปกติในบ้านเราเนี่ยนั่งในรถนะครับสตาร์ทรถอยู่เนี่ย
ครับ
เหงื่อมันซกแล้ว
โอ้โหเหงื่อเต็มเลยนะครับ
อ่า
ตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนั่งในรถ
สั่น
หนาวครับ มือแข็งจริงครับมือแบบ
ใช่ครับ
เราจับเงี้ยปกติเราแบบมือเราจะผิวใช่ไหมครับเวลาอากาศร้อนๆ
อ่าอ่า อ่า
อันนี้แบบอากาศติดลบอะครับ แข่งในโตเกียวแล้วแข่งติดอ่าวเลยครับ
โห เออ
ลมแบบแรงๆแล้วพอแข่งเมืองนอกเนี่ยความยากของการแข่งญี่ปุ่นก็คือเรื่องของอุณหภูมิสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ลมแล้วมากับน้ำด้วยไงติดอ่าว อืม
เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวลมคือมันเปลี่ยนแปลงทุก10 นาทีอ่ะ
ครับ
ครับ
คือเราต้องอ่านเกมให้ออกเลยครับ
อืม
คุณเอ็มจะไปญี่ปุ่นเรามีคลิปแก๊งนักซิ่งมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นให้ดูกัน
อ้าวครับ
อืม
ไม่รู้ว่าถ้าคุณเอ็มไป drift แล้วเจอแก๊งนี้จะว่ายังไงเราไปดูภาพกันดีกว่าเราจะ
ครับ โอ้
ฮะ
คุยกับคุณเอ็มไปเรื่อยๆนะครับ
นี่จากญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นภาพจากญี่ปุ่น
โอ้โ
น
มอเตอร์
ี่
ห
ไซค์นักซิ่งเป็นไงล่ะ
ฮะ
สุดๆนี่
อันนี้ถ้าเหมือนบ้านเราก็เป็น
ที่ขี่เร็วๆนี่ไม่ยกล้อเหรอครับเนี่ยมันตีลมแล้วเนี่ย หงายเลยขึ้นอย่างนี้เลย
ใช่ไหม aerodynamic ไม่ได้นะ
ถ้าบ้านเราก็คล้ายๆผีตาโขนนะฮะเอ็ม
เออ อ๋อ
แต่จริงๆแล้ว drift เนี่ยจุดกำเนิดมาจากญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ครับเป็นการแข่งขันวิ่งกันลงเขาก่อน
ครับ ครับ
เออ
แต่บ้านเรามันไม่ค่อยมีเขาให้ลองนะ
อ่ะ เนี่ย
ครับใช่ครับ
อันนี้แว้นญี่ปุ่นฮะ
โอ้ดูโอ้โห
ให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะฮะ
โอ้โหดูครับ
ก็เป็นขบวนของเขานะครับขบวนพาเหรด
ก็ดูดีนะฮะโอ้โหมาเยอะนะครับนี่น่าจะเป็นพันนะ
เยอะเป็นพันแหละ
ครับ
นะครับ
จัด meeting กันเนาะเจอกันบนเขา
เอ อ
ญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นผู้ผลิตรถจักรยานยนต์อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็รถที่ใช้ drift ทำไมรถญี่ปุ่นมันเยอะจังเลย
เนื่องด้วยญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรถ ถ้าขายตามประเทศอื่นเนี่ยเป็นรถที่ถูก
เพราะถ้าคุณจะเอาออดี้เอา Mercedes เอา
แล้ว โหครับ หรือ BM หรือ Ford หรือ
อ่า
Chevrolet มา drift เนี่ย ต้นทุนสูงครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็จริงๆ drift เนี่ยมันเริ่มมาจากกีฬา street
ครับ
ก่อนที่จะมาแข่งขันในสนาม
อืม
แล้วมันก็เหมือนกับว่าทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสแบบ เข้ามาในสนามมันก็เลยเริ่มมาจากรถ ส่วนมากทุกรถราคาไม่แพงแล้วก็ทำ
รถราคาไม่แพง
อืม
กันเอง
ครับ
แล้วก็พอมา drift ก็โอเคโมเครื่องอะไรขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยต้องเป็นรถญี่ปุ่น
อื
ใช่
ม
สุดท้ายนี้ขออวยพรคุณเอ็มแล้วกันนะครับขอให้เป็น
ครับ โหครับขอบคุณครับ
แชมป์ ในที่สุดนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณมากวันนี้ที่ให้เกียรติเราเป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณไว้ก่อน ยินดีครับ
มีอะไรจะฝากขอบคุณใครไหมผู้สนับสนุนเพราะถ้ามีผู้สนับสนุนคุณไม่มีวันนี้แน่
ใช่ครับ
คุณอาจจะเลิกแข่งเหมือนน้องเต็ปไปแล้ว
ใช่ใช่ อันดับแรกต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนผมมาตลอด10 ปีแล้วก็ ที่อยู่บนชุดผมเลยนะครับ PTT นะครับ ยางนะครับโตโยนะครับ
ยางพูดดังๆหน่อยเดี๋ยวเขาให้แค่2 ชุด
อ๋อ ยางโตโยไทยนะครับแล้วก็มี โอกุระคลัชนะครับมี Apex View นะครับมี Project Mill นะครับ PT Blue Innovation แล้วก็นี่นะครับ Nippon Paint ยังมีฝั่งนี้อีกนะครับ
ครับ
DC Spy Deluxe นะครับวันนี้นะครับมีแว่นมาด้วยนะครับ DC ก็ให้เสื้อผ้าผมใส่ฟรีๆนะฮะ
ครับ
Spy ก็แว่นสวยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณเดมเดี๋ยววันนี้เราลากันด้วยเรื่องของการแข่งขันที่ทาง CTH 5 ช่อง Sport Spirit มีการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันตบลูกยางชายหาดระดับโลกในรายการพัทยา
ครับ
Thailand Challenger เราร่วมกันเป็นหนึ่งในการชิงชัยเพื่อครองความเป็นเลิศในการแข่งขัน IFBB Beach Volleyball Tour นะครับ มีการแข่งขันที่เมืองพัทยานะครับจังหวัดชลบุรีวันที่ 5-9 พฤศจิกายนนี้ถ่ายทอดสดทาง CTH 5 เราลากันนะครับ3คนผมน้องเต็ปแล้วก็คุณเอ็มนะครับเราดูเรื่องของโปรโมทปิดท้ายรายการกันพบกันใหม่พรุ่งนี้ผมและน้องเต็ปมาอยู่เหมือนเดิมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับขอบคุณเอ็มครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศึกวอลเลย์บอลชายหาดหญิงอาชีพ FIVB ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พัทยาไทยแลนด์ชาเลนเจอร์จะมาสร้างสีสันเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆทั่วโลก ณ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 5-9 พฤศจิกายน 2557 ปีนี้พัทยาไทยแลนด์ชาเลนเจอร์จัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองพัทยาเป็นครั้งแรก นอกจากผู้ชมจะได้สัมผัสเกมการแข่งขันที่สนุก ตื่นเต้น และเข้มข้นแล้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันยังเพิ่มสีสัน ความบันเทิง และดีกรีความร้อนแรงระหว่างการแข่งขัน ด้วยจำนวนนักกีฬา โค้ช และผู้ติดตามกว่า 500 คน ที่จะมุ่งหน้าสู่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เพื่อลงชิงชัยในการแข่งขันระดับอาชีพ ทุกสายตาของแฟนวอลเลย์บอลชายหาดทั่วโลก จะจับจ้องมาที่ชายหาดเมืองพัทยา เพื่อติดตาม FIVB Beach Volleyball Tour ซีรีส์กีฬาชั้นนำของนักวอลเลย์บอลชายหาดอาชีพ ระดับแนวหน้าของโลก และเป็นการแข่งขันกีฬายอดนิยมที่แฟนๆทั่วโลกเฝ้าติดตามผลการแข่งขันเป็นจำนวนมาก พัทยาไทยแลนด์ Challenger เป็นการแข่งขันเพื่อให้นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดระดับแนวหน้าของโลกกว่า 20 ประเทศ รวมถึงทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันพัทยาไทยแลนด์ Challenger ณ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อลงชิงชัยคว้าตำแหน่งเกียรติยศและเงินรางวัลสูงถึงกว่า 50,000 เหรียญสหรัฐ และถือเป็นโอกาสในการอุ่นเครื่องก่อนการแข่งขันกีฬา Asian Beach Game ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดจึงสามารถดูฟอร์มการเล่นของทุกๆทีมในเอเชียที่เข้าแข่งขัน รวมถึงทีมชาติไทยของเราได้อีกด้วย สถานที่จัดการแข่งขัน FIVB Beach Volleyball Tour ณ ถนนเลียบหาดพัทยากลาง เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ประกอบด้วยเซ็นเตอร์คอร์ตที่มีอัฒจันทร์ที่สามารถจุผู้ชมได้ถึง 2,000 คน พร้อมสนามแข่งขัน 1 สนาม สนามซ้อม 1 สนาม เพื่อให้แฟนๆ ได้สัมผัสเกมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นระดับโลกอย่างใกล้ชิด มาร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดพัทยาไทยแลนด์ Challenger ที่ได้รับการตอบรับจากแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทั่วโลก 5-9 พฤศจิกายนนี้ ณ ถนนเลียบหาดพัทยากลาง เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สนับสนุนโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง เครื่องดื่มเอส โลกสุดขั้วในแบบคุณ เมืองพัทยา บริษัท Pentangle Promotion CTH และ Sport Master